ครับวันนี้ 18 พฤษภาคม 2557 นะครับ ก็จะเห็นในภาพข่าวต่างๆผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์อยู่เป็นเสมอๆนะครับ ว่า อย่างเช่นอเมริกานะครับพายุนี่รุนแรงมากเลย
ครับ
ในจีนก็ตกน้ำท่วมหิมะก็ยังตกอยู่ ออสเตรเลียก็ไฟไหม้มากมายแคลิฟอร์เนียก็ไฟไหม้
ครับ
ทำไมมันจึงรุนแรงนะครับเดี๋ยวนี้ความรุนแรงเนี่ยมันเกิดผิดปกติไหมครับคุณมณฑลคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม
เกิดมากขึ้นนะครับเพราะว่าสภาวะโลก
มันผิดไหม
มันผิดปกติเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนนี้โลกเรามันไม่ร้อนไงเพราะว่าโลกเราเมื่อก่อนนี้มันมีผืนป่าเนี่ยเขาเปรียบเหมือนฟองน้ำที่คุมแผ่นดินอยู่เวลาฝนตกน้ำป่าก็จะซับน้ำไว้เหมือนฟองน้ำอ่ะตอนนี้ผืนป่าของโลกเนี่ยหายไปเกินครึ่งแล้วนะครับแล้วก็ แหล่งชุ่มน้ำก็หายไปเกินครึ่งเหมือนกันอาจจะถึง 60-70% แล้วนะครับ เมื่อ ปกติความร้อนเนี่ยมันจะต้องแก้ด้วยน้ำอย่างเดียวในเมื่อน้ำไม่มีแก้มันเนี่ย มันก็จะเกิดการเคลื่อนตัวของภูมิอากาศเนี่ยมันจะทำให้เกิดพายุเราดูที่อเมริกาพายุทอร์นาโดเกิดวันหนึ่ง10 กว่าลูกนะครับ แล้วมันเกิดจากอะไรเราสังเกตไหมครับ คือประเทศที่เจริญเจริญเนี่ยเขาจะใช้เครื่องจักรนะครับ ทำการเกษตรเขาจะไถโคกไปถมหนอง ในเมื่อพื้นที่โคก ไม่มีปกติโคกเนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ยเขาจะประกอบด้วยต้นไม้ซึ่งคายน้ำขึ้นไปเจือความร้อนในอากาศ แล้วหนองเขาก็จะเพิ่มน้ำใต้ดินเพื่อเก็บน้ำไว้ในพื้นที่เมื่อความฉลาดของคนจากเครื่องจักรกลเนี่ยเขาก็จะไถโคกไปถมหนองหมดพื้นที่ที่เขาใช้เครื่องจักรเก็บพืชผลทางการเกษตรเช่นถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับ
เรียบเป็นแผ่นกระดาษ
พื้นที่จะเรียบเหมือนสนามบินเลย
<laughs> เป็นแผ่นกระดาษ
เป็นแผ่นกระดาษ
ทีนี้พอลมพัดมาหรือว่าพายุพัดมาก็
ไม่มีอะไรกักเลยครับ
ความแรงก็เพิ่มทวีคูณเหมือนกับ snowball นะครับ
ครับ
ถ้าใครรู้จัก snowball เนี่ยปาไปลูกกลมๆเล็กๆนะครับพอมันกลิ้งลงไปเรื่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทวีกำลังแรงขึ้นเนี่ยเขาเรียก snowball
ครับ คือมันไม่มีอะไรที่จะชะลอไงแต่ถ้าพื้นที่ที่มันเป็นป่าเป็นเขาเป็นโคกเป็นหนองเนี่ยอากาศมันก็จะมีความร้อนความเย็นเนี่ยต่างกันไอน้ำในภูมิอากาศเนี่ยต่างกันมันจึงยับยั้งการที่ไม่ให้เกิดลมที่แรงๆได้ ตรงนี้ ความฉลาดของคนเนี่ยไม่เท่ากันเพราะบางทีเราฉลาดแต่เอาไม่ได้คืนธรรมชาติไงธรรมชาติปกติเขาจะพอดีแต่ไอเราฉลาดจะทำลายธรรมชาติ แต่เราก็จริงๆใจเราไม่อยากทำลายธรรมชาติแต่ด้วยเหตุผลที่ว่า คนที่เขามารับจ้างเราเก็บเกี่ยวหรือไถเนี่ยเขาก็จะบอกว่าไอ้โคกลูกนี้เกะกะฉันจะขับรถไถวิ่งไปวิ่งมาเอาทลายมันทิ้งเหมือนตัวอย่างแถวๆเนี่ยมีอยู่10 กว่าลูกโคกเวลานี้ก็หาสักลูกก็ไม่ได้นะครับมันก็หมดไปเนี่ยก็เมื่อ2 วันนี้ลมยังมาพัดก็ยังเนี่ยมันเกิดจากเนี่ยโคกหมดหนองหมด
อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับนักวิทยาศาสตร์เชิญมารับรองคำพูดนี้ได้นะครับพื้นที่ราบเรียบๆนะครับ มันก็เกิดความร้อนลอยตัวขึ้นนะครับลมที่เย็นฝ่าพัดเข้ามาแทนที่ก็หอบเป็นแนวตั้งขึ้นไปก็เกิดเป็นฝนพายุฝนฟ้าคะนองก็จะมีประกายฟ้าแลบตลอดเวลาบางวันเชื่อไหมครับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย มันผ่ามันกระโดดกันแล้วประจุมันโดดระหว่างก้อนเมฆนะครับมันไม่เคยลงมาหรอกมันจะดังตลอดเวลาเหลือเชื่อนะครับบางวันนี่ผมฟังเป็นชั่วโมงเลยนะครับเนี่ยปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับมันดังมันมีเมฆเมื่อไหร่มันร้องตลอดเลย เมื่อก่อนนี้บางปีมันร้องไม่กี่ครั้งนะครับเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ร้อนอย่างนี้ไงแล้วทุกคนจะบอกว่าไปไหนเดี๋ยวก็จะบอกว่าร้อนจริงๆร้อนจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวฟ้าผ่า
นี่คือธรรมชาติที่เปลี่ยนไปนะครับสาเหตุก็คือธรรมชาติมันเปลี่ยนไปพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์มีอนาตังสยานจึงว่า เนี่ยมันวิธีแก้แบบง่ายๆก็คือเริ่มต้นต้องชะลอน้ำ ชะลอน้ำในพื้นที่เขตชลประทานก่อนแทนที่เรา ตัวอย่างเช่นเขาจะทำฝัดเวเนี่ยไขน้ำทิ้งลงทะเลอย่างรวดเร็วเนี่ย เราก็ต้อง
คัดค้านไหม
คัดค้านครับเราก็ต้องใช้
ค้าน
ฝัดเวแบบพิมพ์เขียวพระพุทธเจ้าคือต้องชะลอน้ำไว้เป็นขั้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 นว่าน้ำจะไปถึงกรุงเทพเนี่ยต้องใช้เวลา3 เดือนแล้วน้ำก็จะหายไปหมดละไม่ไปถึงกรุงเทพถ้าพูดถึงทำฝัดเวให้ลงไปทีเดียวเลยนะ น้ำจากที่สูงนี่จะไหลพรวดเดียวเลยเหมือนแบบว่าไม่มีอะไรยับยั้งมันไง
แล้วก็น้ำบาดาลก็ไม่มี
แต่คันนา น้ำบาดาลก็หมดเพราะว่าน้ำไม่มีเวลาซึมลงใต้ดินไงแต่เมื่อก่อน
ผลพวงที่ตามมาก็จะอีกมากมาย
โลกเราร้อนขึ้นเมื่อโลกนี่มันร้อนทั้ง3ด้านนะครับคือร้อนทั้งข้างบนร้อนทั้งผิวดินแล้วก็ร้อนทั้งใต้ดินถ้าใต้ดินขาดน้ำหล่อเย็นแผ่นดินก็จะไหวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วช่องว่างใต้ดินก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วต่อไปเนี่ย พอเกิดแผ่นดินไหว after shock ก็จะมากครั้งขึ้น แล้วก็จะยาวนาน คือที่เราสังเกตจากเชียงรายนะครับมันไหวทีแรกอำเภอหนึ่งตอนนี้มันรวมเป็น3อำเภอนะครับมันขยายไปอ่ะรวมไปถึงพม่าหนูมันดึงกันอ่ะ มันต่อกันถึงหมดนะครับ มันมีอำเภออะไรก็ผมก็จำไม่ค่อยได้แต่มันเพิ่มอำเภอเขาบอก
12 วันแล้วนะครับยังไม่หยุดไหวเลยครับตอนนี้
มันหมื่นหลังคาครัวเรือนแล้วนะครับที่ได้ผลกระทบอะตอนแรกนึกว่า10 ฝาหลังคาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หมื่นฝามันไปต่างอำเภอมันก็มีนะครับเนี่ยมันเป็นผลพวงของว่า คือใต้ดินไม่มีน้ำที่จะไอ้กั้นช่องว่างนะครับ
แถวนั้นมันเป็นภูเขาอ่ะมันคง ระหว่างซอกเขามันคงซึมยากมั้งฮะ
ยากเหมือนกับภูเขาไฟเนี่ยมันจะเป็นรูปเหมือนฝาชีฟ้ำเนี่ยมันไม่มีเหว
น้ำไม่ลง
มันไม่มีน้ำก็ซึมเข้าไปไม่ได้เวลาเนี้ยถ้าภูเขาไฟถ้าใครคิดว่ากลัวภูเขาไฟระเบิดนะไปทำสระน้ำขั้นบันได จากฝาชีให้มันเป็นฝาชีฟ้ำทำเป็นฝาชีหงายอะฝนตกเท่าไหร่น้ำก็ขังอยู่แล้วมันก็จะเพิ่มความหนาของไอ้ข้างล่างนะครับต่อไปภูเขาไฟก็ไม่ระเบิดนะครับแอ่งน้ำใหญ่ๆที่มันมีลาวาอยู่เราลองเอาน้ำใส่ลงไปมันแข็งหมดครับ เนี่ยมันจึงว่าน้ำเนี่ยมันแก้ได้ คือน้ำแก้ได้แต่เราต้องใช้พิมพ์เขียว ของพระพุทธเจ้าของในหลวงของพระศรีอานแล้วก็ของที่ กษัตริย์วีที่เทวดาเขาเอามาให้ที่เป็นคัมภีร์อี้
ทีนี้ เราก็คงต้องบอกให้ ท่านผู้ชมนะครับก็ ให้ระมัดระวังตัวนะครับสภาวะที่พายุนะครับขับรถไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเสาไฟฟ้าที่ไม่เคยล้มอยู่นี่ก็ล้มบ่อยนะครับ
ครับมันล้มทับเลยไอ้เสาไฟฟ้าล้มที่เราดูในโทรทัศน์เนี่ยมันเกิดจากวิบากกรรมนะครับเพราะคนไม่เชื่อกฎแห่งกรรมไง
ต้นไม้ใหญ่ๆ
คือเสาไฟที่มันล้มอ่ะมันทำไมถึงต้องเดินมาถึงตรงนั้นแล้วล้มถ้าเดินช้าฝ่านั้นอีก2 นาทีมันก็ไม่ทับเดินเร็วฝ่าตรงนั้นอีก2 นาทีก็ไม่ทับแต่วิบากกรรมของคนนั้นก็มีอันนี้มันเกี่ยวข้องกับ วิบากกรรมผลของกรรมนะครับมันเข้ามาเกี่ยวข้องบางแห่งอ่ะ เราจะดู การที่เขา ทำลายอะไรมากๆเหมือนญี่ปุ่นนะก็ยังมีหลายคนก็ยังบอกว่าอันนี้บางทีกฎแห่งกรรมเนี่ยมันก็มีผลฉะนั้นเราต้องเชื่อกฎแห่งกรรมกรรมใดไม่ดีต้องลดลงนะครับวันนี้มาพูดทั้งวิทยาศาสตร์พูดทั้งกฎแห่งกรรมเลยมันก็จะได้ช่วยแล้วก็มาพูดทั้งว่าธรรมะกู้โลกได้เนี่ยก็กู้ได้ด้วยอย่างเงี้ยถ้าเรามาอยู่ในหน่วยของสวัสดิการสังคมให้ทุกคนได้มีเงินครัวเรือนละเดือนละ 5,000 บาท และทุกครัวเรือนก็ช่วยกันชะลอน้ำถ้าชะลอน้ำได้ 20,000 ลูกบาศก์เมตรทุกครัวเรือนไว้ใช้เองแต่ได้เงินนะครับคือเท่ากับว่าทำอย่างเดียวได้2อย่างนะครับ แล้วเวลาเราแก้เนี่ยเราแก้ภัยแล้ง40จังหวัดเราก็ป้องกันน้ำท่วมใน40กว่าจังหวัด คือเราต้องทำเดี๋ยวนี้มันต้อง 2 in 1 หมดนะครับทำอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอใช้ก็ได้เราต้องทำ2อย่างคู่กันเลยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณมณฑล ปิยวงษ์ไพศาลเป็นอย่างมากนะครับที่มาได้ให้ความรู้กับท่านผู้ชมรายการในรายการของเรานะครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ